ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก เพจดังขุดเอกสารขยี้ปมสามดาราตำแหน่งชักชวนลงทุนดิไอคอนกรุ๊ปนะครับก็ต้องบอกว่าตอนนี้นะครับเรื่องของบริษัทดิไอคอนกรุ๊ปนะครับโอ้โหเรียกว่าเป็นกระแสเป็นที่โด่งดังนะครับมีการแจ้งความมีการดำเนินคดีและทางฝ่ายดิไอคอนนะครับหรือว่าดาราต่างๆก็ออกมานะครับให้สัมภาษณ์ออกมาบอกกับตัวเองนะครับไม่ได้ข้องเกี่ยวไม่ได้ยุ่งเกี่ยวนะครับเป็นแค่อะไรก็ว่ากันไปนะครับก็อย่างที่บอกว่าตอนนี้นะครับก็ต้องบอกว่าข่าวที่ออกมานะครับว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับอ่าเรียกว่า ตกเป็นผู้นะครับต้องหาแต่ยังไม่ได้กล่าวหายังไม่ได้แจ้งนะครับว่าโดนข้อหาอะไรยังไงซึ่งแน่นอนครับว่าทุกคนที่อยู่ในบริษัทไอคอนกรุ๊ปไม่ว่าจะเป็นดาราเป็นผู้บริหารใครยังถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่เพราะคดีความยังไม่สิ้นสุดก็คงจะต้องต่อสู้กับขบวนการยุติธรรมต่อไปว่าวันนี้ไอไอคอนกรุ๊ปผิดอะไรหรือไม่ผิดอะไรหรือผิดยังไงหรือไม่ผิดยังไงแต่ก็อย่างที่บอกว่าวันนี้อย่าลืมนะครับว่าข้อมูลที่อยู่ในโลกโซเชียลข้อมูลที่อยู่ในโลกออนไลน์เนี่ยอันเนี้ยมันแก้ไขอะไรไม่ได้นะครับและมันเป็น digital footprint อยู่เอาไว้อยู่แล้วล่าสุดนี้นะครับเพจดังก็มีการขุดนะครับเพจดังแฉเอกสารทริปฮ่องกง The Icon Group ระบุนะครับชื่อสามดาราในฐานะนักแสดงและผู้ชักชวนลงทุน เป็นคดีที่สังคมจับตาเป็นอย่างหนักสำหรับกรณี The Icon Group ซึ่งบอสพอหรือนายวรัตพลวรัตวรกุลนะครับ ซี อี โอ The Icon Group ได้เข้าไปให้ปากคำที่สำนักงานพนักงานสอบสวนบกปคบส่วนดาราตัวท็อปที่มีชื่อและภาพกิจกรรมกับเราบริษัทก่อนหน้านี้ทยอยออกมาแถลงข่าวทั้งบอยปกรณ์กันกันตถาวรและมีนพิชยาโดยโดยในส่วนของดาราที่มีชื่อเกี่ยวข้องได้ออกมาชี้แจงเช่นมีนพิชยาระบุว่าขอบเขตของคำว่าผู้บริหารจัดการ เพื่อแนะนำประชาสัมพันธ์โปรโมทสินค้าและผลิตภัณฑ์ของบริษัทดิไอคอนทั้งนี้ตนในฐานะ พี อาร์ ได้รับค่าตัวกับนะครับค่าตัวพรีเซนเตอร์ปกติทั่วไป กันกันตะถาวรระบุว่าเป็นผู้รับจ้างในการทำหน้าที่พิธีกรให้กับงานที่บริษัทจัดขึ้น ได้มีการจัดขึ้นและการโปรโมทสินค้าให้กับผู้บริโภคและตัวแทนจำหน่ายให้เอาไปใช้ซึ่งทนายพันธ์ย้ำว่ากันไม่ได้มีการลงเป็นหุ้นหรือเป็นเจ้าของไม่ได้มีการกำหนดนโยบายล่าสุดเพจอีซอขยี้ข่าวอีซอได้ออกมาโพสต์เอกสารฉบับหนึ่งระบุว่ารายชื่อมาแล้ว สิบแปด คนแรกที่จะได้ไปเที่ยวทริปฮ่องกงขอบคุณ The Icon Group ที่ทำให้พวกเรามีวันนี้เพราะเราคือครอบครัวเดียวกันบอกสคริปต์ก็ไม่รอดนะจ๊ะนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ออกมาในเอกสารฉบับดังกล่าวมีการระบุชื่อกันนะครับมีนยุรนันท์ว่าเป็นนักแสดงและผู้นะครับชักชวนลงทุนนะครับก็ต้องบอกว่าอันนี้ก็คือว่าทางเพจอีซอขยี้ข่าว ก็ได้มีการเอาข้อมูลมามาเปิดนะครับ ก็เป็นรูปนะครับ แล้วก็มีบอกว่ามีรายทั้งหมดรายชื่อ สิบแปด คนที่จะไปเที่ยวต่างประเทศนะก็จะมีบอกว่าเป็นนะครับ นายนะครับวรพลเนี่ยวรวิรกุลเนี่ยก็คือบอสพอเนี่ยเป็นกรรมการบริษัท แล้วก็มีนายกันเนี่ยเป็นนักแสดงและผู้ชักชวนลงทุนนะครับนางสาวมีนชยาเนี่ยนักแสดงและชักชวนลงทุน นายยุระนันท์นะเป็นนักแสดงและผู้ชวนลงทุนนะครับแล้วก็จะมีนะครับรายชื่ออื่นที่มีการปิดเอาไว้เนี่ยเป็นผู้ชักชวนลงทุนเป็นผู้ชักชวนลงทุนเป็นผู้ชักชวนลงทุน อันนี้แหละผมบอกกันเลยว่าโอ้โห ผู้ชักชวนลงทุน อันนี้คือ รอดยากหรือเปล่า เพราะเป็นการชวนมาลงทุนไม่ได้ชวนมาทำธุรกิจ แต่ถ้าบอกว่าผู้ชวนทำธุรกิจอ่ะโอเค อันนี้ยังเข้าใจ แต่ผู้ชวนลงทุนนี่มันชัดหรือเปล่า มีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ